ครับผมนายธนงศักดิ์ล้อชูสกุลผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 6 จังหวัดตรังนะครับ ในส่วนของการแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ของจังหวัดตรังที่ประกาศเป็นพื้นที่ภัยแล้งของทางภาคใต้นะครับทั้งหมดเกือบครอบคลุมทั้งจังหวัดนะครับของน้ำบาดาลเราสิ่งที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือในพื้นที่ได้ก็จะแบ่งเป็นหมวดเป็นเรื่องของน้ำกินกับน้ำใช้นะครับ ในส่วนของน้ำกินเนี่ยเรามีโครงการน้ำดื่มสะอาดโรงเรียนเนี่ยทำในเขตจังหวัดตรังทั้งหมดจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ 39 แห่งนะครับก็คือ 39 ระบบนะครับในส่วนนี้คือทางพื้นที่เนี่ย สามารถที่จะมารับน้ำกินนะครับในโรงเรียนที่เราทำให้ในเขตของจังหวัดตรังทั้ง 39 แห่ง 39 ระบบเนี่ยได้นะครับซึ่งสามารถที่จะเพียงพอต่อ การใช้บริโภคนะครับก็คือ 1 ระบบ 1 แห่งเนี่ยสามารถที่จะอัตราการผลิตที่เต็มนะครับก็สามารถผลิตได้ 1 วันตัวทั้งวันทั้งคืนนะครับ 12,000 ลิตรนะครับสามารถบริการคนได้ถึง 6,000 คนนะครับ ส่วนเรื่องของน้ำใช้เนี่ยเรามีระบบประปาบาดาลครอบคลุมไปทั้งจังหวัดตรังเนี่ยทั้งหมด 378 ระบบนะครับ ไอ้378 ระบบเนี่ยมันจะครอบคลุมไปทั้งพื้นที่ของจังหวัดตรัง ก็คือทางพื้นที่หรือท้องถิ่นเนี่ยสามารถที่จะ นำรถบรรทุกน้ำเนี่ยมาใส่น้ำใช้ได้ในตัวระบบประปาบาดาลของเราทั้งหมด 378 ระบบได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราทำในพื้นที่แล้วก็มีบ่อน้ำบาดาลที่เราส่งมอบให้กับพื้นที่เนี่ยทั้งหมด 1,104 แห่งนะครับ ไอ้บ่อน้ำบาดาลเนี่ยบางส่วนที่มีปัญหาเรื่องของการ ชำรุดที่แล้วก็สึกหรอเนี่ยท้องถิ่นสามารถที่จะดำเนินการ ปรับปรุงแล้วก็ซ่อมแซมขึ้นมาได้นะครับโดยใช้งบประมาณของท้องถิ่นหรืองบของจังหวัดที่ประกาศเป็นเขต พิบัติภัยนะครับ แต่ถ้าท้องถิ่นเนี่ยไม่มีผู้ที่มีความชำนาญงานในด้านนี้ทางสำนักเขตบาดาลเราเนี่ยก็ยินดีที่จะ ไปบริการให้นะครับเรามีทั้งบุคลากรแล้วก็เครื่องจักรที่จะดำเนินการโดยส่วนท้องถิ่นเนี่ยอาจจะหาเครื่องมืออุปกรณ์ที่ชำรุดเสียหายเนี่ยมาให้เรานะครับเราทำการไปซ่อมให้ นะครับแล้วก็โครงการที่เราทำในพื้นที่ปี 57 ในท้องที่ทั้งหมดก็มีอยู่ 3 โครงการเป็นโครงการน้ำดื่มสะอาดโรงเรียนในเขตจังหวัดตรัง 9 โรงเรียนนะครับ 9 ระบบแล้วก็โครงการเจาะบ่อน้ำในพื้นที่หาน้ำยาก 9 บ่อนะครับแล้วก็โครงการน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรในจังหวัดตรังทั้งหมด 12 บ่อครับอันนี้เป็นโครงการที่เราดำเนินการให้ ในเขตจังหวัดตรังในปีงบประมาณปี 57 ในส่วนแผนการในระยะยาวนะครับไอ้ที่เมื่อกี้ที่พูดไปนะอาจจะเป็นระยะ เร่งด่วนก็คือที่มีการเอาน้ำไปแจกในระยะแก้ไขปัญหาในระยะกลางและระยะยาวแล้วก็คิดว่าเราจะดูสำรวจพื้นที่ที่ประสบปัญหาภัยแล้งปัจจุบันนี้แล้วเตรียมการที่จะจัดทำแผนเจาะบ่อน้ำบาดาลแล้วก็ทำระบบประปาในพื้นที่ตรงนี้ต่อไปในอนาคตข้างหน้าเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มีเรื่องของปัญหาภัยแล้งเกิดขึ้นในส่วนของจังหวัดตรังต่อไปในอนาคตข้างหน้าครับ บ่อน้ำบาดาลที่เราส่งมอบให้กับท้องถิ่นที่ว่า 1,000 กว่าบ่อเนี่ยก็คือท้องถิ่นเนี่ยก็จะ ไปสำรวจดูแลว่าในพื้นที่บ่อน้ำบาดาลที่มันเกิดความชำรุดเสียหายถ้าเกิดความชำรุดเสียหายท้องถิ่นเนี่ยก็สามารถแจ้งเราที่เราจะไปช่วยในเรื่องของบริการนะครับแต่ท้องถิ่นอาจจะสนับสนุนในเรื่องของตัวค่าใช้จ่ายเพราะงบประมาณในเรื่องของการซ่อมบำรุงเนี่ยเราไม่มีนะครับแต่เราสนับสนุนเรื่องของตัวบุคลากรแล้วก็เครื่องจักรครับ